นายเป็นใครนะ นายเป็นใคร ฉันบอกไง บอกฉันว่า นายเป็นใคร ฉันบอกก็ได้แต่แป๊บนึงสิ ฉันก็จะบอกว่า ฉันไม่รู้ชื่อตัวเองเลยล่ะ เอาทำไมนายไม่รู้ แล้วมึงเกิดมาได้ยังไงมึงไม่มีพ่อแม่หรือมึงเกิดมาจากไม้ จะเกิดมาจากเซลล์ คืออะไร ไม่ตอบอีก จะไปใช่ไง สรุป นายคือคนบ้าใช่ไหม กูไม่ใช่คนบ้ามึงเอานี่ไปกินไป แอะติดกูไปดมไปแล้วมึงเอาอะไรไปกินไหมล่ะ ในพวกยาเอาพลังไปกิน ตีแน่ เจอพลังฉันหน่อยเป็นไงอ่ะ พลังอะไรของนายเนี่ย อืมความที่ฉันเป็นตัวอนาคตชิบหายแล้วกูทำตัวอนาคตของตัวเองมัน มันต้องตายกูไม่ตายแล้วเว้ย มาเออเออเยอะ ทุย กู จะเป็นยาแม่แต่หนูจะตาย